สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมพบกับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม วันนี้ก็พามาชมตอนเย็นๆครับผมสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ดูลักษณะครับผม ตาดำ ในตานี่สีดำเลยครับผมนี่ ให้ชมครับผม สวยครับผม สวยๆดูด้านบนครับผม เสียงแหบเล็กครับผม ในตาสีดำ ปุยฝ้ายก็ดำ ดูด้านหลังครับผม สายหางยาวๆว้าวเสียงเล็กครับผม สายหางนี่ยาวครับผมนี่ พร้อมเล่นเลยครับผม ไปเที่ยวป่าได้เลย ดูสายหางครับผม หางพวง เสียงเล็ก เดี๋ยวดูครับผมนี่ ตาดำครับผม สวยๆหล่อๆหล่อมากครับผมพร้อมเที่ยวป่าเลย ดูด้านข้าง ว้าวสุดยอดครับผม ว้าว สุดยอดครับผม กลับข้างให้ดูเลย เพื่อ เอฟ ซี กลับข้างเองครับผมนี่ ว้าว สวยครับผม อย่างรอ ก็พูดคุยกันได้ครับผม สอบถามกันได้ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมที่รับชมกับบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม อันนี้ก็มีสวยๆมาให้ชมครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านครับผม ขอให้ร่ำๆรวยๆเช่นเคยครับผม สวัสดีครับ